ขอสวัสดีทุกท่านยามเย็นนะครับท่านกับเราคำหน้าเกี้ยวนะครับทุกท่าน มันใกล้ไกวนะครับทุกท่านมันก็จะต่ำยากนิดนึงนะครับผม ครับ อันนี้ผู้แสดงก็ <laughs> ต่ำไม่แรงเหมือนเหมือนหูคำต่ำเลยนะครับหูคำต่ำนี้สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน กี่พังฟืมหักไม่เป็นไรขอให้ผ้าเราดีปกติคนโบราณบอกว่าเวลาใกล้ไกวเนี่ยเขาจะให้ผ่อนลงจะให้เครือมันหย่อนหย่อนมันจะได้ต่ำเข้าแต่หูคำนี่เทคนิคก็คือตึงจนเหยียบไม่ลงเลยครับฟาดเข้าไปเต็มที่นะครับผม มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะทุกท่านฟืมก็ไม่ได้หักไม่ได้โหบด้วย อยู่ที่เรานะครับทุกท่านเวลาเราต่ำนะครับผมอันนี้เป็นอรุณรัตติกานะครับทุกท่านสีเขาจะออกเป็น งามขำนะครับผมสีจะขึมขึ้นนิดนึงครับผมว่าหนึ่งเฉดแล้วก็ พื้นนี้จะมีความพิเศษก็คือเราจะเพิ่มสีพิเศษเข้าไปอีกสามนะครับทุกท่านเดี๋ยวจะได้เห็นเวลาเราเราไอ้ตัดออกนะครับผมประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกท่านเพราะว่า หูคำจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างช้านะครับทุกท่าน ครับนี่ครับผมเนื้อผ้านะครับ นะครับจะสวยอยู่นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเป็นวิดีโอเนาะเพราะเราไปนั่นไปนี่ นะครับ อันนี้ไม่แรงเท่าไหร่เลยนะครับ <laughs> เอามาจับ เดี๋ยวจะสาธิต มาจับ เร็วๆจับอยู่นี่นะครับผม เดี๋ยวช่วยกันนะครับทุกท่านอยู่นี่อยู่นี่เอาอยู่นี่เดี๋ยวเอาแค่นี้ ให้มันเห็นเฉพาะว่องต่ำก็ได้ ให้มันเห็นเฉพาะว่องต่ำมองนี้ โอเค ใส่ละ อุ้ยวันนี้มันบอกเข่าเห็นบ่ เห็นบ่นี่ คนต่ำต่างคนกับ นี่ครับทุกท่านเวลาต่ำ คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ถ้างั้นมันจะไม่แน่นนะทุกท่านเวลาเราต่ำใกล้ไกวเนาะเราจะได้เนื้อผ้าสวยๆเราจะต้อง ต่ำให้แรงหน่อยนะครับ นี่ก็คืออันนี้ไม่ใช่แค่ว่าแกล้งทำในวิดีโอเราทั้งคำก็ต่ำแรงแบบนี้นะ แล้วก็พักกระสวยไว้ด้านข้างก่อน ใจเย็นๆนะครับผมมันไม่ขาดนะทุกท่านถ้าเราดีแล้วก็เราแต่งดีๆหน่อยนะครับผมมันก็จะได้เนื้อผ้าที่แบบเสมอแล้วก็แน่นนะครับทุกท่าน ครับแต่เข่าเขาจะไหลเนาะมันก็เลยเหมือนมันเหินนะครับ แล้วก็พับแล้วก็ฟาดดีไหมครับมันติดนะครับผมแล้วก็ พอ กดวางกลาง